สวัสดีค่ะพบกับพระฟ้าพระบ้านกันเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพบกันใน อี พี ที่ห้าร้อยหกสิบสามแล้วนะคะพี่ๆสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะแล้วก็สวัสดีพี่ๆที่เพิ่งเปิดมารับชมด้วยนะคะทั้งพี่ๆที่กดติดตามไว้แล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามนะคะพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าด้วยนะคะฝากช่องของเราไว้สักหนึ่งช่องนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็แม่ค้าก็ลงจดไว้แล้วเนาะมีพี่ๆหลายคนก็สอบถามมาบ้างแล้วค่ะ อี พี ที่ห้าร้อยหกสิบสามค่ะเปิดที่ หนึ่งร้อย บาททุกรายการค่ะทั้งหมดนะคะหกสิบรายการนะคะพี่ๆวันนี้นะคะฟังให้ดีนะคะพี่ๆฟังให้ดีแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะวันนี้หนึ่งร้อยบาททุกรายการนะคะค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะส่วนปลายทางบวกเพิ่มอีกสามสิบบาทค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สะดวกปลายทางนะคะวันนี้นะคะแม่ค้าเปิดในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาททุกรายการค่ะค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะพี่ๆเข้าใจใช่ไหมคะถ้ายังไงก็สอบถามรายละเอียดแม่ค้าเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์มาที่พระฟ้าหนึ่งสองสามหรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ ได้เลยนะคะวันนี้นะคะพี่ๆจะปิดกี่รายการก็ตามนะคะค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทค่ะปลายทางบวกเพิ่มอีกสามสิบนะคะก็เป็น ถ้าพี่ๆปิดหนึ่งองค์นะคะเท่ากับปลาย ปลายทางนะคะก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะส่วนพี่ๆที่โอนก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเข้าใจตามนี้นะคะยังไงก็สอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้เลยก่อนชมพระนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ช่องของแม่ค้าค่ะปิดพระแจ้งปิดเป็นหมายเลขเหมือนเดิมแล้วก็สอบถามเป็นหมายเลขเหมือนเดิมค่ะวันนี้นะคะหกสิบรายการแม่ค้าไม่ได้ส่องนะคะพี่ๆดูให้ดีนะคะ พิจารณาให้ดีก่อนปิดพระนะคะชอบปิดไม่ชอบผ่านค่ะวันนี้นะคะหนึ่งร้อยบาททุกรายการ บวกค่าส่ง บ้านละห้าสิบบาทนะคะพี่ๆบ้านละห้าสิบบาทค่ะไม่ว่าพี่ๆจะปิดกี่รายการนะคะ ค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทค่ะปลายทางบวกเพิ่มอีกสามสิบบาทนะจ๊ะ หมายเลขหนึ่งค่ะ ทั้งหมดหกสิบรายการพี่ๆพิจารณาให้ดีนะคะวันนี้แม่ค้าต้องขออภัยไม่ได้ส่องนะจ๊ะแต่จะให้ดูไปช้าๆนะคะแล้วก็พี่ๆก็ สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะหรือขอภาพเพิ่มเติมนะคะได้เลยค่ะหมายเลขหนึ่งนะจ๊ะแคปภาพหน้าจอนะคะรบกวนแคปตอนที่แม่ค้าแปะหมายเลขแบบนี้นะคะ ไปต่อเลยค่ะที่หมายเลขสองนะคะหนึ่งร้อยบาททุกรายการนะคะค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทค่ะพี่ๆปลายทางบวกเพิ่มสามสิบนะคะ ถ้าพี่ๆไม่เข้าใจนะคะก็ สอบถามแม่ค้าได้เลยนะคะหมายเลขที่สองค่ะ ต่อไปนะคะ หมายเลขสามค่ะ เรายังเริ่มที่พระสมเด็จเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆเริ่มที่พระสมเด็จเหมือนเดิมค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแม่ค้าได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ บวกค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทนะจ๊ะ บ้านละห้าสิบบาทค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้ อี พี ห้าร้อยหกสิบสาม เปิดที่หนึ่งร้อยบาททุกรายการนะจ๊ะ บวกค่าส่งบ้านละห้าสิบบาท ปลายทางบวกเพิ่มสามสิบนะจ๊ะ หมายเลขสามนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ ถ้างงยังไงก็สอบถามแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะ ยกตัวอย่างพี่ๆปิดหนึ่งองค์ สำหรับพี่ๆที่เอ่อสะดวกโอนนะคะ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่วนพี่ๆปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่มอีกสามสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ หมายเลขสาม เอ้ย หมายเลขสี่ค่ะ ขออภัยนะคะ ต่อไปหมายเลขห้าค่ะ ทำไมปลายทางต้องบวกเพิ่ม เพราะว่าปลายทางมีค่าขนส่งที่เพิ่มนะคะ พี่ๆต้องเข้าใจแม่ค้านิดนึงนะคะ หมายเลขที่ห้าค่ะ ต่อไปค่ะ หมายเลขหกค่ะ วันนี้แม่ค้าจะไม่ได้ส่องให้ดูนะคะ แต่จะให้พี่ๆดูกันไปช้าๆนะคะ ดูไปช้าๆ ไปด้วยกันนะคะ ถ้าไม่ชัดเจนยังไงก็พี่ๆย้อนดูคลิปได้นะคะ แล้วก็พิจารณาให้ดีนะคะ ก่อนปิดพระนะจ๊ะ หมายเลขที่หกค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขหกนะคะ รายการที่หกค่ะ ต่อไปค่ะ หมายเลขที่เจ็ดค่ะ หมายเลขที่เจ็ดนะคะ ขอบนะคะ ด้านหลังวันนี้แม่ค้าไม่ได้ส่องให้ดูนะคะ ทั้งหมดหกสิบรายการนะ พี่ๆชอบรายการไหนก็ โทรมาสอบถามแม่ค้าได้เลยนะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดถ้าไม่เข้าใจในการส่งของวันนี้นะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดนะคะ ยังขอภาพเพิ่มเติมได้เหมือนเดิมนะคะ พี่ๆวันนี้บวกค่าส่งบ้านละนะคะ พี่ๆบ้านละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เปิดในราคาหนึ่งร้อยบาททุกรายการนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ ปลายทางบวกเพิ่มสามสิบบาทนะคะ พี่ๆต้องเข้าใจว่าปลายทางมีค่าเอ่อใช้จ่ายเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นบวกเพิ่มสามสิบบาทค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ หมายเลขที่เก้าค่ะ วันนี้พี่ๆจะปิดกี่รายการก็ตามนะคะ บวกค่าส่ง ห้าสิบบาทค่ะ ส่วนปลายทางบวกเพิ่มอีกสามสิบบาทนะคะ แม่ค้าจะพูดย้ำบ่อยๆนิดนึง กลัวพี่ๆจะไม่เข้าใจนะ รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบ เพราะเวลาจัดส่งนะคะพี่ๆก็จะมีค่าจัดส่งเนาะพี่ๆที่ขายของออนไลน์หรือว่าอะไรก็น่าจะเข้าใจเนาะ รายการที่สิบนะคะรายการที่สิบค่ะเนื้อจะออกด้านหน้าสีเขียวๆนิดนึงนะคะต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ ด้านข้างนะคะ หมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขต่อไปค่ะหมายเลขที่สิบสองวันนี้แม่ค้าอาจจะไม่ได้ส่องนะแต่ว่าพี่ๆก็แต่จะให้ดูไปช้าๆนะพี่ๆก็พิจารณาให้ดีนะจ๊ะ สอบถามรายละเอียดนะคะหรือสอบถามการจัดส่งได้นะคะถ้าไม่เข้าใจนะจ๊ะ หนึ่งร้อยทุกรายการนะคะไม่ว่าพี่ๆจะปิดกี่รายการนะคะบวกค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะปลายทางบวกเพิ่มอีกสามสิบบาทนะคะ หมายเลขที่สิบสองค่ะต่อไปค่ะหมายเลขที่สิบสามนะคะหมายเลขที่สิบสามค่ะ ขอบนะคะด้านหลังค่ะ ข้างนะ หมายเลขที่สิบสามนะคะพี่ๆหมายเลขที่สิบสามค่ะเวลาแคปภาพหน้าจอต้องแคป ติดกับหมายเลขด้วยนะคะจะได้หาได้เร็วขึ้นนะคะต่อไปหมายเลขที่สิบสี่ค่ะพี่ๆหมายเลขที่สิบสี่ค่ะพระสมเด็จรายการที่สิบสี่นะคะ ขอบนะคะด้านหลัง หนึ่งร้อยบาททุกรายการนะคะบวกค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะหมายเลขที่สิบสี่ค่ะ ต่อไปหมายเลขที่สิบห้าค่ะ พระสมเด็จรายการที่สิบห้าค่ะยังสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ หนึ่งรายการเท่ากับ บวกค่าส่งแล้วนะคะเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับพี่ๆที่สะดวกโอนนะคะ หมายเลขสิบห้าค่ะ ต่อไปค่ะหมายเลขที่สิบหกค่ะส่วนพี่ๆปลายทางนะคะหนึ่งรายการนะคะบวกค่าส่งห้าสิบบาทบวกปลายทางสามสิบบาทนะคะ เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะ ด้านข้างนะคะด้านหลัง แต่พี่ๆจะปิดกี่รายการนะคะก็ ค่าส่งเท่าเดิมนะจ๊ะรายการที่สิบหกค่ะหมายเลขที่สิบหก พี่ๆปลายทางอาจจะ ปิดที่ สี่ห้า องค์หรือยังไงก็ตามนะคะค่าส่งก็เพิ่ม ห้าสิบบวกสามสิบนะจ๊ะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ ขอบนะคะด้านหลัง นี่นะคะหมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะหมายเลขที่สิบแปดนะคะ หนึ่งร้อยบาททุกรายการค่ะหมายเลขที่สิบแปดค่ะอย่าลืมนะคะแอดไลน์ที่พระฟ้าหนึ่งสองสามนะคะหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปค่ะแม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อาจจะเพิ่งเปิดมารับชมนะคะยังไม่ได้เอ่อแอดไลน์หรือว่ายังไม่ได้กดติดตามนะคะก็ฝากช่องของแม่ค้าไว้หนึ่งช่องนะจ๊ะ หมายเลขที่สิบแปดจ้ะ ต่อไปหมายเลขที่สิบเก้าค่ะพี่ๆดูแล้วก็พิจารณาให้ดีนะคะจะขอภาพเพิ่มเติมหรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้เลยนะคะรายการที่สิบเก้าค่ะ ด้านข้างนะคะด้านหลัง ขอภาพเพิ่มเติมได้ที่พระฟ้าหนึ่งสองสามนะคะ ไอ ดี ไลน์ของเราหรือกดลิงก์ใต้คลิปนะคะหมายเลขที่สิบเก้าค่ะ ต่อไปหมายเลขที่ยี่สิบนะคะพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบค่ะวันนี้แม่ค้าไม่ได้ส่องนะคะแต่จะไปเรื่อยๆช้าๆให้พี่ๆดูชัดๆนะคะเพื่อช่วยในการตัดสินใจให้มากขึ้นนะจ๊ะ ด้านข้างค่ะพระช่องเรารับประกันตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบค่ะต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ขอบนะคะด้านหลัง หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสองนะคะสอบถามรายละเอียดได้ถ้าพี่ๆไม่เข้าใจนะคะ วันนี้นะคะหนึ่งร้อยทุกรายการบวกค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทปลายทางบวกเพิ่มสามสิบนะคะปลายทางบวกเพิ่มสามสิบค่ะด้านหลังนะคะด้านข้างค่ะรายการที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะรายการที่ยี่สิบสามค่ะพระสมเด็จทั้งหมดสามสิบรายการนะคะวันนี้ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะชอบปิดไม่ชอบผ่านค่ะพี่ๆแอดไลน์นะคะขอภาพเพิ่มเติมได้ไม่ปิดพระไม่เป็นไรค่ะพี่ๆดูกันไป พร้อมๆกันเนาะ หมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะ ต่อไปหมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ วันนี้นะคะหนึ่งร้อยบาททุกองค์นะคะค่าส่งบ้านละห้าสิบนะคะพี่ๆเข้าใจใช่ไหมคะค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทพี่ๆจะปิดสักกี่รายการก็แล้วแต่นะคะ หมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ กี่รายการบวกค่าส่งห้าสิบนะจ๊ะพี่ๆสำหรับปลายทางขอบวกเพิ่มอีกสามสิบบาทนะจ๊ะ พื้นที่ห่างไกลนะคะขอบวกตามจริงนะคะพี่ๆค่าส่งตามจริงค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ด้านหลัง เนี่ย หมายเลขยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปนะคะหมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะ เพราะพื้นที่ห่างไกลมีค่าปลายทางค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะพี่ๆเพราะฉะนั้นนะคะบวกห้าสิบแล้วบวกค่าขนส่งตามจริงนะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ไม่เข้าใจสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะสำหรับ อี พี ที่ห้าร้อยหกสิบสามนะคะวันนี้หกสิบรายการนะคะบวกค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทเท่านั้นจากพี่ๆต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการนี้สวยมากเลยค่ะ ถูกใจรายการไหนพี่ๆขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะวันนี้พระสมเด็จเนื้อเก่ามากเลยนะคะพี่ๆทุกรายการเนื้อเก่ามากๆนะคะพี่ๆดูให้ดีนะคะ นี่นะคะหมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะต่อไปค่ะต่อไปค่ะหมายเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะหมายเลขที่ยี่สิบเก้านะคะ ขอบนะคะด้านหลัง หนึ่งร้อยบาททุกรายการนะคะค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ ต่อไปนะคะหมายเลขที่สามสิบค่ะ หมายเลขที่สามสิบค่ะ พิจารณาให้ดีก่อนปิดพระนะจ๊ะ ชอบปิดไม่ชอบผ่าน รายการที่สามสิบจ้ะ ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะพระสมเด็จผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งถึงสามสิบนะคะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะรายการที่สามสิบเอ็ดเป็นพระร่วงนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบสแตนเลสแบบนี้นะคะเป็นเนื้อดินนะจ๊ะเป็นเนื้อดินค่ะเห็นชัดไหมเอ่ยถ้าเห็นไม่ชัดนะคะก็ขอภาพเพิ่มเติมมาค่ะไหมคะก็จะให้ดูช้าๆนะคะรายการนี้เป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นเนื้อดินค่ะ หมายเลขที่สามสิบเอ็ดนะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นต่อมาหมายเลขที่สามสิบสองเป็นพระปางลีลาหลวงปู่บุญค่ะพี่ๆปางลีลาหลวงปู่บุญค่ะ ด้านหลังนะคะ นะคะ ดูไม่ทันก็ย้อนดูคลิปได้นะคะ รายการที่สามสิบสองค่ะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะต่อไปนะคะรายการที่สามสิบสามค่ะสามสิบสามก็เป็นปางลีลานะคะแต่รายการนี้เป็นเนื้อชินนะจ๊ะเป็นเนื้อชินค่ะ หนึ่งร้อยบาททุกรายการนะจ๊ะหกสิบรายการวันนี้ อี พี ที่ห้าร้อยหกสิบสามนะคะพี่ๆหนึ่งร้อยบาททุกรายการบวกค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะบ้านละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะปลายทางบวกเพิ่มอีกสามสิบบาทนะคะหมายเลขที่สามสิบสามค่ะต่อไปค่ะหมายเลขที่สามสิบสี่นะคะเป็นขุนแผนนะคะรายการนี้เป็นเนื้อดินจากพี่ๆเนื้อดินนะคะ วันนี้แม่ค้าไม่ได้ส่องนะคะ แต่ว่าแม่ค้าให้ดู ช้าๆแล้วก็ชัดๆแบบนี้นะจ๊ะ พี่ๆท่านใดที่ยังดูไม่ชัดนะคะ ก็ขอว่าเพิ่มเติมนะคะ เพื่อดูรายละเอียด หรือว่า เพื่อช่วยในการตัดสินใจได้เลยค่ะ หมายเลขที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปหมายเลขที่สามสิบห้าค่ะ หมายเลขที่สามสิบห้าเป็นพระร่วงเหมือนพระร่วงนะ พระร่วงยืนเปิดโลกนะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นเนื้อดินนะจ๊ะ เป็นเนื้อดินจ้ะ สนใจรายการไหนนะคะ ก็อย่าลืม นี่นะคะ สามสิบห้าค่ะ หมายเลขสามสิบห้าอย่าลืมแอดไลน์จ้ะ ต่อไปสามสิบหกค่ะ หลวงพ่อโตค่ะ รายการนี้ก็เป็นเนื้อดินเช่นกันนะคะ หลวงพ่อโตเนื้อดินค่ะ ให้ดูไปช้าๆนะคะ ถึงว่าไม่ได้ส่องนะคะ พี่ๆแต่ว่าให้ดูช้าๆ ตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้านเราตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หมายเลขที่สามสิบหกนะคะ หลวงพ่อโตค่ะ ต่อไปค่ะ หมายเลขที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระคงค่ะ รายการนี้เป็นเนื้อดินนะคะ แล้วก็ ติดทองนะคะ เห็นไหมคะ ติดทองเก่า นี่นะคะ นี่นะคะ หมายเลขที่สามสิบเจ็ดนะคะ หมายเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะ พระคงลำพูนนะคะ ต่อไปสามสิบแปดค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านค่ะ พี่ๆ หลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านสวยนะคะ รายการนี้สวยมากค่ะ พี่ๆลองพิจารณาดูให้ดีนะคะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ค่าส่งบวกเพิ่มบ้านละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ บ้านละห้าสิบบาทนะจ๊ะ พี่ๆจะปิดกี่รายการก็ตามนะคะ บวกค่าส่งห้าสิบบาทปลายทางบวกเพิ่มอีกสามสิบนะจ๊ะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้าค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ รายการนี้ไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆไม่ทราบที่นะคะ นี่นะคะ ดูไม่ทันหรือไม่เข้าใจที่แม่ค้าบอกวิธีจัดส่งนะคะ ก็สอบถามได้เลยนะคะ พี่ๆหมายเลขที่สามสิบเก้าค่ะ ต่อไปค่ะ หมายเลขที่สี่สิบค่ะ พี่ๆเนื้อเก่ามากเลย เป็นพระผง ขุดสะนะคะ หลวงปู่เผือกค่ะ เลี่ยมปฏิกนี่เป็น เอ่อ เล็กนะคะ เป็นขุดสะเล็กนะคะพี่ เลี่ยมปฏิกด้านนอกนะคะ หลวงปู่เผือกค่ะ นี่นะคะ หมายเลขที่สี่สิบ ต่อไปหมายเลขที่สี่สิบเอ็ดกันค่ะ เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่เผือกนะคะ อันนี้เป็นรูปรูปเหมือนของหลวงปู่นะคะ หลวงปู่เผือกค่ะ เลี่ยมปฏิกแล้วเช่นกันนะจ๊ะพี่ ด้านหลังแม่ค้าอาจจะไม่ได้ส่องนะคะวันนี้แต่พระสวยหลายรายการมากๆพี่ๆหนึ่งร้อยบาทปิดรัวๆได้เลยนะคะรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะพระผงหลวงปู่เผือกนะจ๊ะต่อไปนะคะสี่สิบสองค่ะเป็นพระผงวัดพับนะคะเลี่ยมพลาสติกแล้วเช่นกันค่ะเลี่ยมพลาสติกไว้นะคะกันน้ำเรียบร้อยค่ะพี่ๆหมายเลขที่สี่สิบสองนะคะพระผงวัดพับนะคะต่อไปสี่สิบสามค่ะสี่สิบสามเป็นพระยอดขุนพลนะคะ อืมเลี่ยมพลาสติกแล้วเช่นกันนะคะพระยอดขุนพล กรุสีเทพนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำเรียบร้อยเนื้อสวยนะคะพระยอดขุนพลนะคะดูให้ดีก่อนปิดพระนะคะรายการที่สี่สิบสามต่อไปสี่สิบสี่ค่ะสี่สิบสี่เป็นพระปิดตานะคะ เป็นปิดตาซุ้มเรือนแก้วค่ะพี่ๆไม่ทราบที่นะคะลองพิจารณาดูนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะเห็นไหมคะด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะหนึ่งร้อยบาททุกรายการนะคะพี่ๆวันนี้สงสัยอะไรโทรหาแม่ค้าแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยค่ะพร้อมอธิบายนะจ๊ะ หมายเลขที่สี่สิบสี่ค่ะพี่ๆต่อไปหมายเลขที่สี่สิบห้าค่ะสี่สิบห้าเป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะรายการนี้เป็นหลวงพ่อกวยค่ะ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ ดูช้าๆนะคะถึงไม่ได้ส่องแต่แม่ค้าก็ให้พี่ๆดูช้าๆนะคะ จะได้พิจารณาให้ดีก่อนปิดเนาะสี่สิบห้าค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบหกค่ะ สี่สิบหกเป็นขุนแผนนะคะเนื้อชินค่ะพี่ๆเก่ามากเลยนะคะพี่ๆเห็นไหมคะ ด้านหลัง แต่รายการนี้ไม่ทราบที่นะคะมีสองด้านแบบนี้นะคะเป็นขุนแผนเนื้อชินค่ะเนื้อเก่ามากๆเลยนี่นะคะ ดูให้ดีก่อนปิดนะจ๊ะดูให้ดีก่อนปิดค่ะหนึ่งร้อยบาททุกรายการนะคะวันนี้ ระบุหมายเลขให้ถูกต้องด้วยนะคะก่อนปิดพระค่ะเดี๋ยวจะผิดเนาะวันนี้มีหลายรายการมากต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะ สี่สิบเจ็ดเป็นพระสิบทัศนะคะพี่ๆหลวงพ่อเงินค่ะรายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะด้านหลัง หลวงพ่อเงินนะคะสองห้าหนึ่งสองโอ้ปีก็ลึกนิดหนึ่งนะสองห้าหนึ่งสองนะจ๊ะ รายการ สี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการสี่สิบแปดค่ะ สี่สิบแปดนะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะพระพุทธชินราชค่ะไม่ทราบปีนะคะพี่ๆพระพุทธชินราชค่ะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทเห็นสวยๆแบบนี้เปิดที่หนึ่งร้อยบาทนะคะพี่ๆหนึ่งร้อยบาทค่ะ ค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทนะจ๊ะปลายทางบวกเพิ่มสามสิบค่ะรายการที่สี่สิบแปดนะคะต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะรายการที่สี่สิบเก้าค่ะสี่สิบเก้านะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะวัดดอนยายหอมค่ะพี่ๆวัดดอนยายหอมนะคะ ด้านหลังค่ะ ดูไปช้าๆนะคะพี่ๆ เหรียญสวยทุกรายการนะคะวันนี้สวยทุกรายการเลยจริงๆค่ะรายการที่สี่สิบเก้าค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่ ห้าสิบค่ะ รายการที่ห้าสิบค่ะเป็นเหรียญหล่อนะคะห้าสิบเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะ วัดห้วยเขนนะคะหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนจ้ะ นี่นะคะ เป็นรูปหัวใจน่าจะเรียกรูปหัวใจนะสวยมากนะพี่ๆรายการจริงตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรายการจริงสวยนะคะพี่ๆหมายเลขห้าสิบค่ะ ต่อไปค่ะหมายเลขห้าสิบเอ็ดค่ะหมายเลขห้าสิบเอ็ดเป็นพระปิดตานะรายการนี้ไม่ทราบที่นะพิจารณาให้ดีนะจ๊ะชอบปิดไม่ชอบผ่านเท่านั้นค่ะพี่ๆหนึ่งร้อยบาท ปิดสวยๆได้เลยนะคะวันนี้นะคะพี่ๆห้าสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปห้าสิบสองยังอยู่ที่พระปิดตากันนะ องค์เล็กๆนะคะพี่ๆองค์นี้องค์เล็กมากค่ะนี่ค่ะ ไม่ทราบที่เช่นกันนะคะ องค์เล็กมากนี่ค่ะ หมายเลขที่ห้าสิบสอง ต่อไปห้าสิบสามนะคะยังอยู่ที่พระปิดตาเหมือนเดิมค่ะ ห้าสิบสามเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดจ้ะ อย่าลืมนะคะวันนี้หนึ่งร้อยบาททุกรายการนะ บวกเพิ่มค่าส่งห้าสิบบาทนะคะต่อหนึ่งบ้านนะคะพี่บ้านละห้าสิบบาท ปลายทางบวกเพิ่มอีกสามสิบนะคะพี่ๆ รายการที่ห้าสิบสาม ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ค่ะห้าสิบสี่นะคะ ห้าสิบสี่เป็น พระยอดธงค่ะเลี่ยมปฏิเรียบร้อย เก่ามากเลยนะคะ หนึ่งร้อยบาทวันนี้คุ้มมากพี่ๆพระสวยมากนะคะรายการที่ห้าสิบสี่นะคะพระยอดธงต่อไปห้าสิบห้ายังอยู่ที่พระยอดธงค่ะ องค์นี้ก็เลี่ยมปฏิกแล้วนะคะ ไม่ทราบที่นะ จริงๆสวยมากเลยนะคะรายการนี้ นี่ไหมคะไม่ได้เอาเว้นมาด้วยก็เลยวันนี้ไม่ได้ส่องนะจ๊ะพี่ๆนี่นะคะ พระยอดธงรายการที่ห้าสิบห้าค่ะแคปแบบนี้นะคะพี่ๆจะได้เร็วในการ หาภาพนะคะ ห้าสิบหกค่ะเป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกค่ะพี่ๆวัดกิ่งแก้ว หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ ด้านข้างนะด้านหลัง ขอบค่ะ หมายเลขที่ห้าสิบหก ต่อไปห้าสิบเจ็ดค่ะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ รูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ ในฐานนะคะมีต่อโค้ดนะ หมายเลขที่ห้าสิบเจ็ด ต่อไปห้าสิบแปดค่ะวันนี้หกสิบรายการนะคะพี่ๆเปิดหนึ่งร้อยบาททุกรายการค่าส่งบวกเพิ่มบ้านละห้าสิบบาทนะคะบ้านละห้าสิบบาทค่ะปลายทางบวกเพิ่มอีกสามสิบบาทนะคะสำหรับพี่ๆที่สะดวกปลายทางนะคะพี่ๆสะดวกโอนนะคะไม่ว่าพี่ๆจะปิดกี่รายการนะคะวันนี้บวกค่าส่งที่ห้าสิบบาทค่ะ หมายเลขที่ห้าสิบแปดนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ ต่อไปหมายเลขที่ห้าสิบเก้าค่ะพระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะคะกลัวพี่ๆจะไม่เข้าใจไหมคะเลยต้องพูดย้ำหลายๆรอบนะคะอย่ารำคาญนะคะกลัวพี่ๆไม่เข้าใจค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ช่องของแม่ค้าด้วยนะคะกราบขอบพระคุณสำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามากดติดตามใหม่นะคะกราบขอบพระคุณมากๆฝากกดหัวใจกด อ่าคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้แม่ค้าด้วยนะคะห้าสิบเก้าเป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ๆพระกิ่งเนื้อเมฆพัดค่ะสวยนะคะหนึ่งร้อยบาทคุ้มมากๆวันนี้พี่ๆปิดรัวๆได้เลยนะคะเราแบ่งปันกันไปนะคะพี่ๆอ่า พี่ๆอยู่ได้ไหมคะก็อยู่ได้นะ <laughs> รายการที่หกสิบค่ะเป็นงั่งนะคะงั่งตาแดงค่ะรายการที่หกสิบรายการสุดท้ายแล้วนะคะ รายการสุดท้ายแล้วค่ะที่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะหมายเลขที่หกสิบค่ะพี่ๆตามนี้เลยนะคะพี่ๆตามนี้เลยพี่ๆท่านใดที่ไม่เข้าใจเรื่องส่งนะคะหรือว่า อ่าเรื่องการส่งอะไรอย่างนี้ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดแม่ค้าได้เลยนะคะไม่ต้องอ่า ไม่ต้องเกรงใจแม่ค้านะสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะหนึ่งร้อยบาททุกรายการค่ะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสงสัยอะไรประการใดก็แอดไลน์หรือโทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะค่ะไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะคะที่โทรมา ให้กำลังใจแม่ค้าทุกวันก็กราบขอบพระคุณนะพี่ๆน่ารักมากๆเลยแล้วก็วันนี้นะคะอย่าลืมนะปิดพระที่หนึ่งร้อยบาทกันจ้าพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ